J K Cinema.
สุดยอดความโรแมนติก เสน่หาน่าประทับใจ ความรัก ความสุข ความทรงจำไม่มีวันลืม กับสุดยอดภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ เนื้อหาใจละลาย Exclusive ที่สุด ที่นี่และที่เดียวใน JK Cinema เรื่องราวการเมืองต้องรับศึกหนัก แต่เรื่องราวความรักยิ่งร้อนแรงกว่า พบพระเอกเบอร์หนึ่งจากเกาหลี แจงดองกัน กับบทบาทประธานาธิบดีหนุ่มไฟแรง แต่ต้องกลับแพ้ทางให้กับสาวน้อยขวัญใจในวัยเด็กของเขา และเรื่องราววุ่นๆก็เกิดขึ้น เมื่อเธอจับพลัดจับผลูมาเป็นโฆษกให้กับพรรคฝ่ายตรงข้าม ใน Good Morning President อรุณสวัสดิ์รักประธานาธิบดีใน JKN